เคยไหมที่จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ ทั้งที่ในห้องมีแค่เรา ในเมืองหลวงที่วุ่นวาย ไอ้สองกับไอ้ปอดเพื่อนซี้ พากันทำธุรกิจสีเทาปล่อยเงินกู้นอกระบบ ดอกเบี้ยโหด ใครขัดสนเงินทองเป็นต้องมาซบไอ้สองไอ้ปอด แต่เบื้องหลังความใจดีคือการขูดเลือดขูดเนื้อลูกหนี้ คืนหนึ่ง ไอ้สองนั่งนับเงินปึกใหญ่ ดวงตามันเป็นประกาย ไอ้ปอดนั่งสูบบุหรี่หัวเราะคิกคัก คืนนี้ไปเลี้ยงเด็กดีกว่า ทั้งคู่ลืมไปแล้วว่าเงินที่ได้มามันแลกมาด้วยน้ำตาของใคร แล้วคืนนั้นเอง ไอ้สองเริ่มฝันร้าย ฝันว่ามีเงาดำทะมึนคอยตามติด มันพยายามวิ่งหนี แต่ยิ่งวิ่ง เงาดำก็ยิ่งใกล้เข้ามา จนกระทั่ง เงาดำกระชากคอไอ้สองลงไปในนรก ไอ้ปอดก็ไม่ต่างกัน คืนนั้นมันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ทวง ทวง มันพยายามกลั้นใจไม่ฟัง แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเห็นภาพลูกหนี้ที่ถูกพวกมันทำร้ายปรากฏอยู่ตรงหน้า ทั้งไอ้สองและไอ้ปอดเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงประหลาด เหมือนมีใครตามทวงหนี้กรรมตลอดเวลา จากคนที่เคยเหี้ยมเกรียม กลับกลายเป็นคนขี้กลัว ไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้าน คืนสุดท้ายไอ้สองกรีดร้องโหยหวน ก่อนจะขาดใจตายในห้องนอน ส่วนไอ้ปอด หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นเน่าคลัวลุ้ง เชื่อไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่เคยลืมใคร ถ้าคุณเคยทำผิดจงระวัง เพราะคุณอาจเป็นคนตื่นกรรมคนต่อไป กดติดตามไว้เพื่อคุณจะได้รู้ว่าจะหนีจากกรรมได้อย่างไร